I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Don't need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลยครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับแอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ lorion กันนะครับผมที่เพิ่งถูก nerf ไปล่าสุดเลยนะครับสำหรับใน patch เนี่ย lorion มันก็จะเปลี่ยนสไตล์การเล่นไปพอสมควรเลยนะครับผมบางจังหวะเนี่ยต้องกระโดดเข้าไปคุกวงในด้วยเพื่อจะเติม damage ให้ศัตรูตายนะครับผมแต่ใน patch ก่อนเนี่ยอาจจะไม่ต้องกระโดดเข้าไปไม่ต้องเล่นเสี่ยงเยอะนะครับแต่ patch นี้จำเป็นต้องเล่นเสี่ยงเยอะหน่อยนะครับผมแต่ก็แลกมากับ skill 2นะครับที่ cooldown เร็วนะครับผมมันก็จะทำให้พิ้วมากขึ้นนะครับผมแต่ก็ skill 2เนี่ยไม่ได้กัน damage เหมือนเดิมแล้วนะครับแต่เป็นต้านสถานะแทนนะครับกันพวก stun พวก CC ต่างๆนะครับผมใน patch นี้ damage ของ lorion เนี่ยเบาลงไปเยอะพอสมควรเบาแบบ skill 1แบบกับช็อตเนี่ยเบาเป็นครึ่งๆเลยนะครับผมจาก patch ที่แล้วเนี่ยสมมุติเราอาจจะช็อตทีนึงอาจจะทำ damage ได้ประมาณแบบพันกว่านะครับแต่ patch เนี่ยอาจจะช็อตทีนึงทำ damage ได้แค่ 500 นะครับผมอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะว่า damage เนี่ยมันลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าบอลอยู่กับตัวนะครับแต่ถ้าช็อตเนี่ย damage เนี่ยมันก็จะแรงกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ได้ดูดเลือดมาด้วยเพิ่มมากกว่าเดิมนะครับในส่วนของดูดเลือดนะครับผมแต่ต้องบอลอยู่กับตัวนะครับผมแต่ถ้าเกิดเอาบอลออกไปกับลูก skill หนึ่งเนี่ยก็จะเบาลงเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นใน patch นี้จำเป็นต้องเปลี่ยนสไตล์การเล่นนิดนึงนะจำเป็นต้องกระโดดเข้าไปด้วยนะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนเซตไอเทมแล้วก็พลังแฝงด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดไว้ในตัวเกมแล้วกันนะครับสำหรับเซตไอเทมกับ พลังแฝงนะครับผมโอเคแต่ก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับขอสัก300ไลค์แล้วกันจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันหน่อยนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์คลิปนี้หน่อยนะครับคลิปจะได้เปิดการมองเห็นนะครับผมเป็นการสนับสนุนผมทางอ้อมเหมือนกันนะครับส่วนใครที่ตามมาคอมเมนต์บ่อยๆเนี่ยก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมที่คอย support กันมาตลอดนะครับผมโอเคถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว lorion ใน patch นี้นะครับหลังที่ถูก nerf ไปนะครับผมแล้วก็จะมาแนะนำเซตไอเทมรูนพลังแฝงใหม่ด้วยนะครับสำหรับเซตไอเทมเนี่ยก็จะเป็นแบบออกแนวสาย damage ล้วนเลยนะครับผมพลังแฝงเนี่ยก็จะเป็นพลังแฝง Curse of Death แทนพลังแฝงโล่แล้วนะครับผมมันอาจจะไม่ได้อึดเท่าพลังแฝงโล่นะครับผมแต่ว่ามัน ทดแทน damage ที่มันหายไปได้นะครับผมก็เลยใช้เป็น Curse of Death แทนใน patch นี้นะครับผมโอเคเราเคลียร์กลางเรียบร้อยเนี่ยผมก็มักจะชอบเดิน offlane นะครับผมเดินเนี่ยเห็นป่ะ offlane เขาจะชอบบวกกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเดินไปเร็วเนี่ยเราก็มีโอกาสได้แจมโอเมนนะครับผมหรือไม่ก็ทำเขาเสีย flick เงี้ยผมคิดว่าโอเมนเนี่ยน่าจะตายหรือไม่ก็เสีย flick แล้วนะครับแต่ว่าเพื่อนเราต้องเข้ามาเล่นด้วยนะครับผมไม่อยู่พุ่มนี้นะโอเคเขาอยู่พุ่มนี้นะครับผมบอลไล่ไปนะเราได้ flicker โอเมนมานะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับช็อตนี้นะ เหมือนว่าเพื่อนข้างบนเราจะบวกกันหน้าแบบหน้าเลนเลยนะครับผมคิกซี่หายนะครับตรงนี้ผมเดินกลับมารับ wave ทันไหมโอเคทันอยู่นะครับผมก็นึกว่าจะไม่ทัน wave แล้วนะครับถ้าเกิดเราไม่ทัน wave เนี่ยป่าเอาไปเนี่ยคือเราจะไม่เวล4นะครับ ช็อตนี้ผมจะเลือกลงทำล่างนะครับเพราะว่าโอเมนมันแหลมใช่ไหมมันกลางเลนใช่ไหมที่ผม ไม่เดินบนเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เหตุผลว่าทำไมผมไม่เดินบนนะแต่ผมหาโอเมนก่อน พุ่มนี้ไม่เจอนะครับผมแต่ลิปโป้เขาก็เจ็บด้วยไง โอเคเราไม่เจอโอเมนนะ คือที่ผมไม่เลือกเดินไปทำบนเนี่ยเพราะว่าข้างบนเนี่ย นี่ไงผมโดนบนเลย mage ขึ้นบนสิอ่ะผมจะบอกให้ทำไมผมไม่ไปทำบนอลิสเทลสู้เทนกับแวนไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะถ้ามีคิกซี่ไปเติมด้วยเนี่ยคือต่อให้ผมเดินไปช่วยเนี่ยยังไงก็แพ้นะครับผมโอเคตรงนี้เราไล่คิกซี่ไปก่อนนะครับผม คิกซี่นี่น่าจะตายนะหรือไม่ก็เสีย flick นะครับโอเคเสีย flick ก็โดนบอลเราจี้อยู่ดีนะครับผม ถ้าเกิดผมเดินบนนะมันก็เหมือนแค่แบบ ผมไม่รู้ว่าเดินแล้วมันจะได้หรือเปล่าแต่ช็อตเนี้ยเดินได้นะเพราะว่าผมเวล4แล้วผมจะรอผมเวล4ก่อนแล้วผมถึงจะเดินทำเลนบนนะในช่วงก่อนเวล4เนี่ยผมชอบทำ offlane นะครับผมโอเคเรา flick ด้วยนะช็อตนี้โอเค คือผม flick ด้วยนะเมื่อกี้นะเพราะว่ามันไม่ถึงไงผมก็เลย flick แบบเอาชัวร์นะก็เลย ได้นะครับผมไม่งั้นก็ยกไม่ขึ้นนะ รับ wave บนต่อได้เลยนะครับเพราะว่าตรงกลางเนี่ยคือเพื่อนเราเคลียร์แล้วนะครับผม ต่อให้ผมจะเดินขึ้นไปเลนบนเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ทีมเนี่ยบวกชนะนะในช่วงผมเวล3อ่ะ เฮ้ยโอ้โหเจ็บฟรีว่ะทุกคนตรงนี้ คือทางที่ดีอ่ะเรารู้ว่าฮีโร่เราสู้ไม่ได้ใช่ไหมอลิสเทลมันเก่งตอนไหนอ่ะมันเก่งตอนกลางเกม late game ใช่ไหมต้นเกมเนี่ยยังไงก็เป็นแวนกับ เทนอยู่แล้วนะครับเนี่ยคือเพื่อนเราไปเล่นกลางเลนอ่ะทุกคนดูจาก minimap ได้เลยเพื่อนเรามันไปเล่นกลางเลนเว้ยมันก็เลยตายเว้ยถ้าเกิดมันเล่นแค่ในป้อมยืนในป้อมเคลียร์ในป้อมยังไงก็ไม่ตายนะ เราต้องดูสเกลฮีโร่เราด้วยนะก่อนที่จะไปเล่นกับเขานะครับผมจังหวะนี้ผมต้องเติมบนนะเพราะว่าบนเขาแหลมลึกมากเลยนะครับแล้วป่าเราปิดแล้วนะคิกซี่เนี่ยคือน่าจะเดินอ้อมนะครับเรายกรอเลยนะครับผมแล้วก็โฟกัสที่แวนก่อนนะครับตัว damage เขาก่อนนะครับโอ้ยแต่เขา flick มาโดนยกผมได้ว่ะโอ้โหไถ่สวยว่ะทุกคนช็อตนี้ต้องตายนะ เฮ้ย ulti หนีหรือ ulti สู้ว่ะทุกคนเอาว่ะมาไหวไหมไหวไหมล่ะ น่าจะไม่รอดนะครับตรงนี้แต่ก็แลกมาด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยคุ้มนะก็แลกป่ากับ roam นะ โอเคเดี๋ยวเราเดินรับ wave กลางนะครับ ก็นั่นแหละทุกคนคือเอาจริงๆว่าถ้าผมเดินล่างเนี่ยคือมันผิดไหมจริงๆคือมันก็ไม่ได้ผิด 100% นะ เพราะว่าถ้าเกิดข้างบนพวกคุณ safe กันเนี่ยพวกคุณก็ไม่ตายถูกไหมแต่ที่พวกคุณไปเล่นกลางป้อมอย่างเงี้ยคือต่อให้ผมไปอ่ะผมไม่มี stun ไม่มีอะไรไปช่วยผมจะไปช่วยยังไง ขึ้นไปข้างบนผมก็ไม่ได้ช่วยให้เขาแบบ ชนะได้นะผมต้องมียกก่อนผมต้องมี ulti ก่อนผมถึงจะชอบไปเล่นเลนบนนะเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันเริ่มจะแหลมนะเอาตรงนี้ผมได้เนี่ย flicker ก็ไม่รอดอยู่ดีอะดิเพื่อนโอ้แต่ตามช็อตไปครับตามช็อตไปครับโอเค เพื่อนตายกันนะครับผมข้างบน เห็นปะ ต่อให้ไม่มี mage ไปเขาก็สู้ไม่ได้ เพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะ คู่ carry roam เราเนี่ยมันเป็นคู่ late game อลิสก็ late เทลก็ late นะครับแต่ฝั่งนู้นเนี่ยคือเขาต้นเกมจ๋าเลยมันเป็นแวนกับเทนอะยังไงมันก็ไม่ไหวหรอกแวนมันเล่นง่ายอะมัน combo ตุ้มๆตายแล้วมีเทนเข้ามา ulti ก็ตายแล้วนะครับผมเนี่ยมันยังจะเถียงนะว่าดู map ไหมเพราะว่าเออโลเขาบอกว่าให้ยืนดีๆนะครับผม เพราะว่ามันสร้างแต่ต้นเกมแล้วไงถ้ายืน safe ในป้อมอะยังไงมันก็ไหวเลนบนอะ ตรงนี้ผมดักคิกซี่ได้นะครับ ก็ถือว่าไม่ให้คิกซี่เขาไปเติมบนนะแต่เออร์โลก็ทำสวยนะไปเติมบนให้ทีมนะครับผม ช็อตกดดันไปได้นะครับผมโอเคแต่เขาถอยนะถ้าเกิดเขาถอยเนี่ยเราก็เคลียร์ creep เลยนะครับผม ระวัง skill คิกซี่นิดนึงนะ skill เขาค่อนข้างแรงอยู่นะครับผม แต่ผมลองดักตรงนี้ดูนะเขาเช็คมานะผมไม่รู้ว่าเขาเห็นหรือเปล่าผมยกครับตรงนี้โอ้โหเขากดตัวแข็งมาทุกคน ผมก็ว่าทำไมเขากล้าเดินแต่เขามาเสียตัวแข็งอย่างนี้ก็ถือว่า เสียง่ายไปนะครับจริงๆมันไม่ต้องเดินมาให้เสียตัวแข็งก็ได้เดินอ้อมก็ได้นะ หลบ skill ไปครับผม ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเคลียร์ creep ไปกระโดดเข้าไปครับเพราะว่าเขาจ่าย skill 1ไปแล้วนะโอ้โหแต่มัน ulti ว่ะ แรงไปป่ะเพื่อน ถ้าแรงไปโอ้โหโดนอีกเหรอโอ้โหแรงทุก skill จริง เทลมานะครับผม ผมไม่รู้ว่าเทลจะไล่เอาไล่สุดหรือเปล่านะตรงนั้นดูจาก minimap นะครับแล้วเหมือนจะได้มาด้วยนะ def กลางตรงนี้นะครับผมเรามียกนะ เรายกครับ กระโดดเข้าไปนะครับผม น่าจะตายนะเทนคนนี้โอเคสวยอยู่ ก็ค่อยๆเล่นไปแบบนี้แหละคือถ้าตัวเรามันไม่ใช่ตัวต้นเกมมันก็ต้องค่อยๆเล่นนะคอยหาจังหวะเล่นจังหวะแบบจุดเปลี่ยนของเกมนะครับผมไม่จำเป็นต้องรีบเยอะนะอย่างเช่นเกมเนี่ย ผมก็ดักคิกซี่ค่อนข้างบ่อยนะไม่ให้คิกซี่เขาเดินไปเติมบนนะทีมแบบก็จะเล่นง่ายขึ้น นะครับผมพอไม่มี mage ไปเติมนะแล้วก็แบบคอยประคองให้เพื่อนแบบ พอมันจะมี teamfight เนี่ยเราก็คอยจ่าย damage โซนให้เพื่อนอะไรแบบนี้นะที่ผมไม่ไปเล่นสุดให้ทีมเนี่ยถ้าเกิดผมเล่นแบบตามใจทีมขึ้นมาแล้วผมเล่นให้ทีมแล้วผมตายเยอะแล้วผมจนเนี่ยคือ ผมก็จะไม่รู้ว่าผมจะไปพึ่งใครไงเพราะว่าผมเห็นแบบเทลแล้วคนเนี้ยเขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ carry คนนี้นะเล่นห้าวเกินนะครับผม late game ไปยังไงก็แบกทีมไม่ไหวนะ ผมก็เลยแบบต้องเล่นให้มัน safe ด้วยแล้วก็แบกตัวเองด้วยนะครับผมจังหวะนี้เรารอยกได้นะถ้ายกคิกซี่ได้โอเคคิกซี่ flick นะครับผมแต่ได้อยู่ทีมเรา ข้างบนก็โดนคาป้อมนะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเอ้า ทำไมเออร์เล่เขาไม่ใช้ตีโดดตั้งแต่แรกอะ <laughs> ข้างบนนี่คือยังไงก็โดนนะครับเพราะว่าตรงกลางฝั่งเราโชว์3แล้วนะฝั่งนู้นเขาก็ได้บนอยู่แล้วแล้วของมันตามไง carry เราก็จนนะครับ roam เราก็ไม่ได้เคลียร์ป้อมได้ดีขนาดนั้น roam เป็นอลิสอะ ยังไงก็ต้องยอมทำใจโดนไปนะตรงนั้น เคลียร์กลางได้ก็ดีนะตรงเนี้ยแต่ผมน่าจะเคลียร์ได้ทุกคนเพราะว่าคิกซี่เขา skill ไปแล้วนะครับ ผมขึ้นตัวแข็งต่อนะครับผมคิกซี่มันโซนอยู่ตรงนี้นะ ก็ค่อยๆเล่นไปครับจ่าย skill 1ไปเรื่อยๆนะครับผม <laughs> ป่าบอกขยันแจก เราปิดได้นะตรงนี้นาคอสมาครับเอ้าเทนอยู่ตรงนี้ ได้อยู่นะครับผมเทนตายนะ ป้อมกลางผมไม่รู้ว่าเราจะกันกันไหวหรือเปล่าแต่นาคอสตีแล้วดิโอ้โห มันจับใครเนี่ยอ๋อมันจับผมด้วยผมยกดิ ยกไปดิครับผมช็อตนี้บอลจี้ครับสวย1 kill แต่ป้อมแตกว่ะทุกคนนาคอสมันทำดีอยู่นะเนี่ย มันโฟกัสป้อมเลยแล้วเอาโอเมนแบบมาแลกเลยอะคือเราเสียป้อมกลางไปนี่ไม่ค่อยดีนะ อลิสต้องยึดพุ่มไว้อะอย่าเดินออกจากพุ่มเรียบร้อยดิถ้าเดินออกจากพุ่มอะผมโซนให้ หุ้ยเจ็บกันอยู่แล้วน่ะเจ็บกันอยู่นะเจ็บกันอยู่นะ อันนี้คือ damage แบบเบาลงไปแล้วนะ patch เนี้ย บอลโซนอะ ยกแวนได้ ตายครับ สวยผมมี skill 1อยู่ จี้ไป ตาย2เหลือคนหนึ่งนะครับผมบอลดักรอ skill 2มาครับดึงบอลกด2เรียบร้อยครับผม triple kill ไปช็อตนี้ก็ถือว่าได้โชว์จัดๆนะ ต้องทำป้อมล่างนะ เทลน่าจะไปกด skill 1ยิงป้อมพังอยู่นะครับเดี๋ยวผมซ้อนเขาหน่อยแล้วกัน แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะโดนใครแล้วนะ เพราะว่าโอเมนโผล่กลางนะครับผมเหลือแค่นาคอส ถ้านาคอสมันวิ่งมาล่างนี่ก็ถือว่ามันแบบใจมันได้นะครับผมมาแต่ว่านาคอสเข้ากลางนะ เขาต้องเลือกเล่นนะ เขาต้องเลือกมาช่วยเพื่อนหรือจะไปล่างเอ้า ยกได้นะทุกคน น่าจะโดน โอเคสวยเลย ตรงนี้ยก2สยองขวัญไปครับผม และเทนไม่น่าจะตาย เอ้ยไม่น่าจะรอดนะครับผมพูดผิด โอเคสวยเลย เฮ้ย stun ไม่โดนว่ะทุกคน ถ้าเกิด stun โดนคิกซี่นี่น่าจะไม่รอดนะครับ ผมโยนบอลหลอก แล้วผมโดดเข้าไปดีครับผมช็อตเนี้ย สวยริปโป้นายทำดี very good เนี่ยเกมเราแบบเริ่มมาแล้ว เพราะว่าพลังแวนมันเริ่มหมดแล้วทุกคน พอเข้าสู่ช่วงกลางเกมแบบ late game อะเทลเราจะเก่งกว่าเยอะนะครับ ในผมจี้แวนนะผมมีตัวแข็งอยู่นะ น่าจะได้นะครับผมสวยเลย ไหวปะไหวปะไหวปะช็อตไปดิ พลังช็อตอะพลังช็อตอะ พลังช็อตอะ double kill แวนนะช็อตนี้ โอ้โห ถือว่ากดตัวแข็งหลบ skill แวนได้สวยมากเลยนะ หลบ ulti แบบโคตรเฟี้ยว พี่เทลฟัดว่ะ นาคอสยังไง โอ้โห เทลได้นะครับผม อ๋อ เงินพอๆกันนะครับ เทลเงินนำกว่าด้วยนะ ผมก็ว่านาคอสมันสู้เทลไม่ได้ เพราะว่านาคอสมันเงินไม่เยอะไง นาคอสไม่รวยมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับผม ก็ฟาร์มล่างไปด้วยก็ดีนะครับผม เดินเจอ wave ก็ฟาร์มไปเลยนะ ผมอยากเข้าไปโซนแบบในป่าอยู่นะ แต่ก็เสี่ยงอยู่นะครับผม รอรับ wave ล่างก็ดีนะเพื่อน ทำ wave ไว้นะครับผม เพราะว่ามัน late game แล้วนะ อย่าพยายามออกันอยู่ที่จุดจุดเดียวนะครับผม เพราะว่าถ้าออไปจุดจุดเดียวเนี่ย แล้วถ้าเรา บวกแล้วถ้าบวกแบบไม่ชนะแล้วเขาเคลียร์ creep ได้ด้วยเนี่ย เราจะไม่ได้ป้อมเลยนะครับ พยายามดัน creep ไว้ด้วยนะครับผม จังหวะนี้เพื่อนเราก็ตีมังกรนะครับผมก็ทำถูกนะครับ เพราะว่าเกมมันได้เปรียบเนี่ย เราก็ควรจะเอายึดแบบ2 object เลยนะครับผมส่วนเราเนี่ยก็ทำหน้าที่โชว์ตัวไปโซนไปนะครับเคลียร์ creep ให้เพื่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวรอดัน3ทางนะครับผมแล้วก็เตรียมปิดเกมนะ เพราะว่าเกมมันผมคิดว่าเกมมันปิดได้แล้วแหละ โอเมนเดินเข้าขวามานะครับผมถ้าเราดูจาก minimap นะ เรารอยกนะครับช็อตนี้ ยกไปครับโอ้โหมันถอยออกหมดเลยว่ะทุกคนผมยกไม่โดนนะแต่ด้วยพลังเงินนะดิโคตรแรงเลยว่ะทุกคนมาดินาคอสกลัวปะล่ะกลัวปะล่ะมาโอ้โห flicker จังหวะนี้มันกระโดดพอดีนะครับผม มันรอดนะนาคอสแต่ไม่เป็นไรปล่อยเข้าไปนะครับ เรารอ creep เข้านะผมว่าเราน่าจะปิดเกมนี้ได้แล้วแหละเพราะว่าเขาเหลือแค่2ตัวนะผมแค่ต้องไล่คิกซี่ให้ได้นะครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดเหมือนผมหรือเปล่านะถ้าเกิดป่าไล่คิกซี่ผมไล่คิกซี่ยังไงเขาก็ไม่มีเลือดที่จะมากันป้อมนี้นะครับ แต่ป่าเราก็เลือดไม่ค่อยเยอะไง เอ้าโอ้โหอลิส skill ไม่ค่อยสวยนะ ผมบอลโซนไปยกโดนด้วยนะครับตรงนี้ช็อตไปครับผมครึ่งหลอดนะเอานาคอสเดินมาหาบอลอย่างนี้ก็ดึงบอลกลับมาดิเพื่อนมันยังมี damage เหลืออยู่นะโอเคตายหมดทีมนะครับผม ก็ GG ไปนะครับผมเกมนี้แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าทำ damage ไปเท่าไหร่เนาะ ทำ damage ไปทั้งหมด 37% นะครับผม โอ้โห เกือบ 40 เลยนะ ค่อนข้างเยอะอยู่นะเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปวิธีการเล่น lorion ใน patch นี้นะ lorion ใน patch นี้เราจะเล่นเหมือน patch ก่อนไม่ได้แล้วนะครับที่แบบห้าวๆกระโดดเข้าไปลุยเล่นแบบ aggressive เล่นแบบไม่กลัวตายนะครับผม เพราะว่าใน patch นี้เราก็ไม่ได้เอาพลังแฝงโล่มาแล้วนะครับ ก็ไม่มีดูดเลือดอะไรมากนะครับผมก็มีจาก passive ที่ดูดเลือดเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ดีตรงที่ถ้าเกิดเราช็อตหมู่แล้วก็ดูดเลือดหมู่ดูดเลือดแบบมากเลยนะ แต่ถ้า patch ก่อนเนี่ยมันจะดูดได้แค่ตัวเดียวนะครับ แต่ patch นี้ถ้าเกิดฮีโร่3ตัวก็ดูดเลือด 3 ตัวเลยนะครับผมมันดีมากๆสำหรับการเข้าไปคุกวงในนะครับเพราะว่า lorion ใน patch เนี่ยเขาให้เข้าไปคุกวงในได้มากขึ้นนะครับผมแบบให้มันตายง่ายขึ้นอ่ะมันไม่เหมือน patch ก่อนที่แบบว่าเราแค่ใช้ skill 2กับ creep หรือกับฮีโร่ที่อยู่ข้างหน้าหรือกับแท้งที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็โยนบอลเข้าไปช็อตปืดปืดครึ่งหลอดอะไรประมาณเนี้ยครึ่งหลอดหรือบางทีแบบเกือบตายเลยก็มีนะครับแต่ patch นี้คือทำไม่ได้แล้วนะครับต่อให้เราจะเอาบอลเข้าไปตอดเลือดอ่ะโดยใช้ passive เนี่ยเลือดหายไปประมาณ 20% อ่ะเต็มที่เลยคือแบบ ได้แค่นี้นะครับผมมันต้องกระโดดเข้าไปด้วยมันถึงจะแรงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ย damage ของ lorion ในช่วงเวล2เนี่ยก็จะไม่เวอร์เหมือน patch ก่อนนะครับผม damage ก็จะแบบกลางๆนะครับไม่ได้แรงแล้วก็ไม่ได้เบามากนะครับผมมันก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นไปพอสมควรนะบางจังหวะที่เรายกได้ใน patch ก่อนอาจจะยกแล้วตายเลย patch นี้จะต้องโดดเข้าไปย่ำด้วยนะครับผมแต่ว่า patch เนี่ยมันดีตรงที่ skill 2เนี่ยสามารถใช้ item ลด cooldown ได้แล้วนะครับเราก็จะกระโดดได้บ่อยขึ้นนะครับ patch เนี่ยมันก็จะพลิ้วกว่า patch ก่อนๆนะครับมันต้องเล่นระวังมากขึ้นนะเพราะว่าตัวมันเนี่ยตายง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ต้องเล่นรอบคอบมากขึ้นไม่ใช่แบบเล่นง่ายๆเหมือน patch ที่แล้วแค่แบบช็อตแล้วก็โยน skill หนึ่งเข้าไปจ่าย damage ฝั่งนู้นก็เลือด low กลับบ้านไปเติมเลือดนะครับผมไม่ได้เล่นง่ายเหมือน patch นั้นแล้วนะครับผมก็ต้องเล่นระวังตัวเล่นรอบคอบมากขึ้นนะครับสำหรับ patch นี้โดยรวมแล้วนะครับผม lorion เนี่ยยังคงเป็นตัวที่เก่งเหมือนเดิมนะครับไม่ได้อ่อนนะครับแล้วก็ไม่ได้โกงนะ patch ที่แล้วนะครับผมแต่ว่าที่ผมไปเล่นแล้วผมแพ้เยอะเนี่ยผมยังไม่ชินกับสไตล์การเล่น lorion ใน patch ใหม่นะผมยังเล่นห้าวเล่นสดอยู่นะครับผมแต่ให้จำเอาไว้นะครับ lorion มันคือ mage นะครับ mage ไม่ใช่ตัวที่เข้าไปเป็นนัวเหมือน fighter นะครับผมเราก็ลดความสดลงมานะครับผมแล้วก็เล่นให้มันรอบคอบมากขึ้นนะครับผมมันก็จะยังคงเป็นตัวที่เก่งเหมือนเดิมนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะแบบอยู่ใน tier ที่แบบ A บวกไม่ถึง S นะเดี๋ยวลองดูไปอีกนิดหน่อยนะครับผมว่าตัวมันใน meta เนี่ยจะ S ได้หรือเปล่าแต่ผมยังให้แบบ A บวกอยู่นะครับแต่ถ้าเล่นเก่งๆช่ำๆก็เป็น S ได้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัว lorion ใน patch นี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ